โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Candy Bonanza นะ จากค่าย pg เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาในธีมสดใสกุ้งกิ้งกับเกม Candy นะ ปึ๊บ โอเค ก็ มัน Candy Candy เหมือนกันนะ ถ้าถามว่าน้องเป็ดชอบเกมไหนก็จะชอบไป จะชอบเกมนั้นนะ Candy Bird นะ มันคล้ายๆกันนะคุณผู้ชม Candy Bonanza Candy Bird นะ เป็นการ มันคล้ายว่ามันเป็น Candy เหมือนกันนะ <laughs> แล้วจะพูดทำไมนะ โอเค แต่ไม่ค่อยชอบเอฟเฟกต์การแตกของมันเลยคุณผู้ชมมันดูยากนะ มันบอกว่ากูดีนักใช่ไหมเดี๋ยวกูไม่แตกให้แม่งเลย ล้อเล่นนะ โอ้โหทำไมสีฟ้าไม่เข้าคุณผู้ชม แจ๋ว โอ้โหถุงขนมนะถุง free spin ฟืบ เอ้ยจอด โอเค มาอีกไหม4ตัวต้อง4ตัวนะคุณผู้ชมสำหรับถ้าแถวเยอะๆอย่างนี้ เอ้ยโอ้โห อ้าวเอ้า ยังได้อยู่นะเอาน้องเป็ดคิดว่ามันต้อง4ตัวนะคุณผู้ชมสำหรับ free game เฮ้ย โอเคว่ะ free game เข้า อุ้ยสีฟ้าเยอะเยอะ อุ้ยวายอุ้ยโอ้โห โอ้โหคูณ2 600ไปดิ เฮ้ยอย่าทำเป็นเล่นอย่าทำเป็นเล่น นี่ไม่ใช่ของเล่นเอ้ย โอ้โห คูณเยอะ คูณ6โอ้โห โอ้โห 2,700เฮ้ยโอเคเลย สีเขียวมาอีกโอ้โหคูณ8ไปแล้วคูณ8ไปแล้ว โอ้ยคูณ10โอ้โหคุณผู้ชมเยอะว่ะ โอ้โห ก็โอเคเลยนะ 4,800 วันนี้น้องเป็ดค่อนข้างแบบมักน้อยนะคุณผู้ชม นี่ทุนมา 1,300 เราได้กำไรมาประมาณ 4,000 กว่านะ โอเค วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ดีกว่าเนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้น้องเป็ดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องเป็ดด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องเป็ดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย